เรื่องความร้อนนี้มีอะไรที่
ว่า BMW แน่ๆ
ครับคือเขาพูดอยู่
วิ่งสนุกกว่าครับ
คือดิบหมายถึงว่าอะไรกระโชกโฮกฮากเนี่ยครับมันความ ต่อไปก็เป็นบูธของคาวาซากิครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่เป็นยอดนิยมนะฮะ แล้วก็ในงาน มอเตอร์โชว์ปีนี้เนี่ย คาวาซากิ Versys 650เนี่ยมี รถ คาวาซากิโฉมใหม่ครับ ตัวนี้ Versys 650โฉมใหม่ออกมา ก็หน้าตาก็จะดูทันสมัยมากขึ้นครับ แล้วก็สวย สวยครับหน้าตานี่คล้ายกับตัวพันเลยฮะ ตัวพันเลย ล้อ แม็กหน้าหลังก็ขนาด 17 นิ้วฮะ ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ แล้วก็เป็นรถที่เน้นขับขี่ทางดำเป็นหลักฮะ ถังน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่เทียบเท่ากับตัวพันเลยฮะความจุอยู่ที่ 21 ลิตร แล้วก็ ที่หน้าปัดเนี่ยตอนนี้เป็นดิจิตอลเสรีแล้วครับ ตัวนี้ปรับอะไรบ้างเกี่ยวกับฟังก์ชันก็คือมีโหมด traction control เพิ่มมาแล้วฮะ สามารถที่จะเลือกระดับได้ 1 2 2 ระดับครับ แล้วก็ปิดได้ off ได้นะ ชิวหน้านี้ ทันสมัยครับ ชิวหน้านี้สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้โดยการ ดันแป้น ด้านในตัวนี้ครับ จากฝั่งคนขับเลยฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ฮะ ก็ทำได้ถนัดครับ โดยที่ไม่ต้องจอดรถนะฮะ โอ้ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ปรับมาให้ใช้งานสะดวกขึ้นครับ ยังคงไม่มีเขาเรียกว่า การ์ดแฮนด์มาให้ฮะ เพราะว่า ไม่ได้นำมาตอบโจทย์กับ ผู้ใช้งานที่ออกแนวลุยอะไรมากฮะลุย adventure มากฮะเน้นขับขี่ท่องเที่ยว ในถนนทางดำเป็นหลัก ตอนนี้ก็จะมีปี๊บข้างกับกล่องหลังมาให้ตัวนี้เป็นปี๊บจากโรงงานกล่องจากโรงงานครับ ก็ ดูสวยครับสวยขึ้น ราคาอยู่ที่ 329,500 บาทฮะ เกือบเกือบ330,000แต่ว่า ได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมฮะ คนที่ออกเมื่อปลายปีที่แล้วโฉมเก่านี้อาจจะมี เสียดายกันบ้างนะครับเพราะว่า ตอนนี้โฉมใหม่มาแล้วก็ราคาก็ไม่ได้เพิ่มอะไรไปจากเดิมมากมายครับ คู่แข่งของ Versys ก็จะเป็น V-Strom 650 แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นพันก็เป็น V-Strom 1000 XT ตัว V-Strom ยังไม่ปรับโฉมครับ 650 ก็ยังเป็นโฉมเก่าอยู่ ทีนี้ถ้ามามองถึงรูปลักษณ์แล้วเนี่ย Versys เนี่ยตอนนี้นำไปไกลนะครับสวย แล้วก็สีดำนี่ก็ดูมาดแมนมาก ดูสวยครับดูสวยเลย ก็ถ้าเป็นสายสปอร์ตสาย เดินทางถนนดำเนี่ยผมว่า คนก็ต้องมาทางคาวาซากิ Versys แน่นอนฮะแต่ถ้าเกิดเน้นไปลุยมากๆลุยฝุ่นลุยดินลุยหลุม ล้อ 17 นิ้ว ก็อาจจะไม่เหมาะแต่ก็ไปได้ครับแต่อาจจะไม่เหมาะเท่านั้นเองแต่รถมันไปได้หมดแหละฮะเวฟยังไปได้เลย โช้คก็จะเป็นโช้ค หัวกลับครับ มี ABS หน้าหลังดิสเบรกคู่หม้อน้ำก็ สูง แต่ว่าไม่มีไอ้กันแข้งล่างฮะเพราะว่าไม่เน้น ลุย สวยครับสวย จะลองคล่อมดูที่ ล้อหน้าหลังเนี่ยสัมผัสพื้นทั้งคู่ครับ โอเคครับ โอ้ก็ ยังคงดีไซน์ได้ดีครับระยะแฮนด์ ยังสบายครับไม่เอื้อมไม่มุ้ม คือองศาของแฮนด์เนี่ยเขากว้างกว่า ตัว V-Strom 650 นิดนึงครับ ไม่ได้กางแขนมากแต่ว่าไม่ได้แบบมุ้มอะไรมาก โอเคครับ รู้สึกไม่ได้ฝืนไม่ได้ขัดอะไร มีไฟฉุกเฉินไฟผ่าหมากมาให้เลยฮะ ซึ่ง V-Strom ไม่มีฮะ ก็ โอเคเรื่องของ ตัวถังน้ำมันจะใหญ่แต่ว่าตัวขาหนีบนี่มันจะหนีบกระชับครับหนีบกระชับเวลาเลี้ยวโค้ง ก็จะหนีบให้มันยึดกับตัวรถแน่กว่าตัวรถ ได้ถนัดครับ ตรงส่วนสัมผัสเนี่ยจะเป็นพลาสติกฮะก็คือทำให้มันไม่ลื่นเกินไปแล้วก็ เขาเรียกว่ามันไม่ร้อนนะครับมันไม่ใช่โลหะ ส่วนระยะ ก็ งอเล็กน้อย รู้สึกว่างอกว่า V-Strom เล็กน้อยแต่ตัว V-Strom ผมไปเพิ่มระยะของ พักเท้าลงมันก็อาจจะ จริงๆอาจจะเหมือนกันนะ ทางขามากหน่อยแต่ว่า มัทแมง เท้าอย่าง ความสูงที่178นะ ก็ถามว่า ยืนได้ไหมยืนได้ครับไม่ได้กังวลนะฮะอาจจะยืนไม่ได้เต็มเท้าซะทีเดียวแต่ว่ามันคิดว่ามันได้คุมรถได้อยู่แล้ว ระยะยืนขี่ ซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสได้ยืนแน่นอนสำหรับรถแนวนี้ แต่ก็ เปลี่ยนอิริยาบถอะไรก็ดูแล้วก็ ขาหนีบก็ อาจจะโหว่งไปนิดนึงอาจจะหนีบขาจะหนีบไม่เจอตัวถัง แต่ว่า ระยะยืน ระยะ แขนเอื้อมก็ จะโน้มหน้านิดหน่อยฮะ ถ้าท่ายืนนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้ยืนเป็นเวลานานๆอยู่นะฮะยืนเปลี่ยนอิริยาบถพอได้อยู่ฮะ โอเค ดีครับ นี่ฮะดูไอ้เขาเรียกว่าไอ้ ตัว ไอ้ ตัว ประกับแฮนด์ของเขาเนี่ยเขาสูงเลยฮะสูงเพื่อจะ ยื่นมาให้มัน พอดีกับการวางแขน โอเคครับ ข้างจะสวยฮะ แล้วก็ดีไซน์มาดีขึ้นครับรู้สึกดีขึ้น จากเดิม
ที่โชว์ไปว่าทางด้านหลังแล้วก็ทางด้านหน้าของเรานั่นเองค่ะ
ส่วนตัว Versys 1000 นี่ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไร แตกต่างไปจากเดิม ก็ยังคงเป็นดีไซน์เดิมอยู่ คราวที่แล้วเราไม่ได้พูดถึงไอตัวไฟช่วยเลี้ยวตัวนี้ ตัว Versys 1000 เนี่ยตัวมันจะมีไฟช่วยเลี้ยว ไฟจะมี3หลอด3ระดับฮะเวลาที่เรามีองศาการเลี้ยว ก็จะติด ยิ่งเลี้ยวองศาการเลี้ยวมากก็จะติดเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็ดู เป็น automatic ครับเป็นอัตโนมัติ ทันสมัยขึ้นฮะ ส่วนมิติอื่นๆก็ตามที่เคยได้ลงไว้ใน คลิปเก่านะฮะที่เคยมางาน Motor Expo เมื่อปลายปี 2022 ก็ยัง คงดูดีอยู่
แล้วก็ย้ำนะคะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ลงมาสัมผัส
มีการ์ดแฮนด์ให้ ตัวนี้มีการ์ดแฮนด์ให้แล้ว
ความ ความพักความเย็นด้วยตัวเองเพราะว่า
ไม่แน่ใจว่า
ที่แฟนทดสอบ
เฉพาะโชว์ในงานหรือว่า
แล้วก็กลับมาชวนเพื่อนมาลองวันนี้อีก หลายคนเลยเพราะว่า
การ์ดแฮนด์ตัวนี้นี่ การ์ดแฮนด์ตัวนี้นี่มีให้อยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับพี่
มีอ๋อ
ให้เลยครับพี่ตัวนี้
แถมให้เลยโอ้
ด้วย
มีการ์ดแฮนด์มาให้เลยครับ
ได้ด้วย
แล้วก็
เมื่อวาน
ชิวหน้าเนี่ยฮะยังต้องปรับโดยใช้การคลาย แป้นหมุนตัวนี้อยู่ครับ จะไม่ได้ ถนัดไม้ถนัดมือเหมือนกับไอตัว Versys 650โฉมใหม่แล้วฮะ หน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อก ส่วนระยะนั่งระยะยืนก็ตามที่เคยรีวิวไปครับนั่งสบาย ก็ขับขี่ทางดำได้ น่าจะ สุขสบายฮะ ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเก่านะฮะมีทำไว้แล้วรีวิว ตัวนี้ ก็ สำหรับรถ touring ที่เป็น
ด้วย
แนว Adventure Touring ของ Kawasaki ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูแบรนด์อื่น โอเคครับต่อไปก็มาที่บูธญี่ปุ่นอีกแบรนด์หนึ่งฮะ ก็ของ Honda นี่ครับ Honda ปีนี้นี่ ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าตัวที่กล่าวถึงในสายAdventure Touring อีกรุ่นหนึ่งครับคือตัว Transalp 750 นะฮะ ก็เป็นรถแนว Adventure Touring เลยฮะล้อหน้า 21 นิ้วเอาไว้ลุย ทาง วิบากทางEnduro โดยตรงเลยครับ ก็น่าจะ เปรียบมวยคู่ต่อสู้เขาเนี่ยคู่แข่งก็คงจะเป็นไอ ซูซูกิตัว V-Strom 800 DE ฮะตัวนั้น รูปร่างหน้าตาก็ขนาดแอฟริกาทวินฮะตัว1,100ยังต้องหลบไปอยู่ข้างล่างเลยฮะเพราะว่าตัวนี้มาเปิดตัวใหม่ ก็ ดูแล้วก็จะ โอ้สู้กันดุเลยครับของแนว adventure ฮะ รูปทรง ส่วนทรงก็คล้ายกับแอฟริกาทวิน ตัวพี่ใหญ่นะครับแต่ว่า ก็มาทำก็เรียกว่าคลาส CC ที่เล็กลงฮะ สำหรับ คนที่จะ ไม่ต้องการใช้งาน กำลังความเร็วอะไรมากมายฮะ หน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลสี 100% ครับ ปรับเปลี่ยนโหมดได้ฮะ
เหมือนกันเลยเว้ย กันตัวตอนนั้นเลย เนี่ยเหมือนกันเลย ไปลอง XA ตัวโฉมนี้อย่างนี้ดิ
สวยครับ มวยเปรียบของ Transalp 750ก็คงจะเป็น V-Strom 800 ฮะ ก็จะมี
ไม่มี
ดีไซน์เหมือนกันครับเป็นโช้คหัวกลับเหมือนกันฮะแล้วก็มี หม้อน้ำมีการ์ดกันหม้อน้ำเป็นพลาสติกเหมือนกันฮะ ดิสเบรกก็เป็น ABS หน้าหลัง แล้วก็ดิสเบรกหน้าคู่ครับ คือ ไม่หนีกันครับไม่หนีกัน เป็นคู่เปรียบกันฮะ ล้อก็จะเป็นล้อที่มียางในทั้งหน้าและหลังฮะ เหมือนกันกับตัว Versys 800 DE
ไอ้อ้อมบอกว่าซ้อนไม่ค่อยสบาย นิ่มนิ่มแต่ไม่รู้ว่านิ่มจริงๆใช่ไหม
ขอลองคล่อมดูหน่อย โอ้โห แหม Honda นี่พอคล่อมแล้วเนี่ย คือระยะแฮนด์สูงครับสูง นั่งสบายครับแขนสบาย แล้วก็เนี่ยจุดเด่นของ Honda ครับคือเขาไม่ทำพักเท้าชนกับขาฮะ ชนแล้วเนี่ย ขาก็ยังเขย่งอยู่ฮะยืนด้วยประมาณ 30-40% ของฝ่าเท้าครับยืนเขย่งเลยฮะ สูงครับสูง แล้วก็ตัว เวลานั่งแล้วเนี่ย ตัว ขาหนีบด้านในเนี่ยก็หนีบตัวถังรถได้ ก็ ไม่แคบไม่กลางครับ ก็ถือปกติฮะ อ๋อถ้ายืนนี้คือใช่เลยฮะ มันต้องยืนด้วยประมาณนี้ครับแฮนด์ไม่ต่ำยืนแล้ว บังคับรถนี่น่าจะคล่องตัวครับ แฮนด์อาจจะไม่กลางกว้างมากแต่ว่า มันก็ กำลังดีครับ โอ้ยืนดีครับยืนแล้วก็ดูมั่นใจฮะ หน้าจอก็เป็นดิจิตอล 100% นะมีสีด้วยฮะ มีฟังก์ชันมีปรับโหมดได้มีไฟฉุกเฉินให้ไม่มีคูด คลัชก็เป็นคลัช สายฮะ ลื่นเลย โอ้โห นั่งเบาะหลังเบาะเป็นเบาะตอนเดียวครับมันคือไม่มีรอยต่อ แล้วก็นั่งได้ ก็ พอดีครับไม่ถึงกับกว้างมากแต่ว่าเบาะก็นั่งได้ ความนุ่มความแข็งความนุ่มความหนาก็กำลังดีครับ แต่ว่าตัวนี้ ระยะยืนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหย่งพอสมควรครับนี่ถ้าไป ในทางที่พื้นผิวไม่ราบเรียบครับมีหลุม มีร่องนี่ หรือว่าเอียงนี่ก็เอาเรื่องครับ ดู พี่สรีระพี่เขาลองคล่อมดูฮะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ฮะกำลังสวยเลยฮะ
สำหรับความรู้สึกผมถ้าให้เทียบ Transalp กับ V-Strom 800DE ฮะ ผมว่าตัว 800DE ยืนขาถึงแล้วก็ จะมั่นใจกว่าครับ ส่วนเรื่องสเปคเนี่ย ตัว 800DE ก็จะเหนือกว่านิดๆฮะ ต้องดูกันที่ราคาทีครับว่า ราคาจะดิฟกันเยอะขนาดไหน
ตัว Africa Twin ตัวนี้ เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับเมื่อปลายปีที่แล้ว ตัวนี้ราคา 699,000 นะครับไม่มีปี๊บข้างปี๊บหลังให้ ก็ราคาประมาณ 700,000 นะฮะ กลับมาลองคร่อมตัว Africa Twin อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ยังชมอยู่เหมือนเดิมครับก็คือ ระยะนั่งเนี่ย ได้ ประมาณ 90-95% เลยฮะแล้วก็พักเท้าเนี่ยมันไม่เตะน่องไม่เตะขา เหมือนเดิมครับ Transalp ก็ทำแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ระยะแฮนด์เนี่ย ก็กลางฮะเหมือนจะกว้างกว่านิดนึงแต่อันนี้ยังไม่ confirm ด้วยความรู้สึกนะฮะ แล้วก็ระยะขาหนีบเนี่ยก็คล้ายๆกันครับไม่กลางไม่หุบ แต่ถังน้ำมันนะไม่ได้ปูดนูนขึ้นมาสูงฮะเอาไว้ติดพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยอาจจะได้ แล้วก็ถ้ายืนก็ มันเป็นรถที่เอาไว้ยืนเลยฮะ เน้นเอาไว้ยืนเลยก็เหมือนกันครับทำได้ดีเหมือนกัน ดูแล้วก็ไม่เอื้อมครับแฮนด์ก็จะ สูงมารับมือฮะ ทัศนวิสัยก็โอเคกำลังดีนะฮะ ดีครับก็ยังเป็นรถที่น่าใช้ฮะตอนนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้ว ไม่มีคลัตช์ละ โอ้ แต่ว่า เป็นรถรุ่นใหญ่ ซีซีสูงกว่าแต่ว่าเนี่ยฮะ พอเทียบกับตัว Transalp สูงกว่าครับยืนเขย่งตัวนี้ยืนวางขาได้เกือบเต็มเลยครับ แล้วก็เบาะก็ คล้ายๆกันฮะอาจจะหนาน้อยกว่าหน่อยแต่ว่า ก็นั่งไม่ เบาะท้ายนี่คือนั่งได้ สบายครับ ขาก็ค่อนข้างที่จะ ไม่งุ้มเข้ามาครับเป็นเหมือนกับ90คนนั่งซ้อนก็น่าจะไม่ลำบากครับนั่งได้ทะมัดทะแมงครับ หนีบกับผู้ขับขี่ได้ ดีครับตัวนี้ยังคงเป็นตัวที่น่าสนใจฮะแต่ว่า ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 699,000 ก็คือราคา 700,000 นั่นแหละฮะ ก็ ตามกำลังครับ โอ้ แต่ Transalp นี่ยังไม่บอกราคาครับ ราคา Transalp ก็มี2รุ่นนี้ฮะที่น่าสนใจครับสำหรับแนว adventure